สวัสดีครับ จาก EP ที่แล้วที่ผมบอกว่าจะทำบ้านให้น้องแมว ตอนนี้เราเริ่มทำกันแล้วครับ การตั้งเสาและโครงสร้างหลังคา ผมได้ลงมือทำเองเลยนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ทั้งขุดหลุมตั้งเสา ทั้งเชื่อมเหล็กทำโครงสร้าง ตรงนี้จะเริ่มก่ออิฐบล็อก งานก่อต้องขอให้พ่อมาช่วย งานปูนยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ นี่ก็ก่อใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้จะติดตาข่ายให้เชื่อมไปถึงตัวบ้าน เพื่อที่น้องๆจะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นมากขึ้น และเราก็จะจัดสวนหย่อมข้างในนี้ เพื่อเอาไว้เป็นพื้นที่พักผ่อน และเล่นกับน้องๆ ภายในตัวบ้าน จะเป็นห้องโล่งๆ มีประตูเข้าด้านหน้า และประตูด้านหลังเพื่อออกไปยังด้านนอกบ้าน ซึ่งก็จะมีตาข่ายล้อมกันน้องๆหลุดออกมา ตรงนี้เป็นส่วนด้านข้างบ้าน ก็จะมีตาข่ายปิดเอาไว้เช่นกัน ส่วนนี้เป็นพื้นที่ด้านนอกหลังบ้าน เราจะเปิดประตูด้านหลังให้น้องๆได้ออกมาวิ่งเล่นในเวลากลางวัน ตรงนี้จะถูกปิดด้วยตาข่าย เพื่อป้องกันน้องๆออกมา มาถึงงานเชื่อมเหล็กของผมแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะติดตั้งตาข่ายรอบๆบ้านครับ เราฉาบผนังบ้านเสร็จหมดแล้วครับ ทั้งด้านนอกและด้านใน แต่ยังไม่ได้เทพื้นภายในตัวบ้าน ต้องขออภัย หากมีบางช่วงบางตอนที่ไม่ชัด และมีการถ่ายในแนวตั้ง มาถึงตรงนี้ บ้านของน้องๆก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังเหลืออีกหลายอย่างที่ต้องทำกัน แล้วผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้อีกนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณครับ